สวัสดีค่ะคุณป้า หวัดดีลูก เออ ได้ยินว่าเพิ่งกลับมาจากหมอแล้วไม่ใช่เหรอ แต่หน้าเนี่ยยังเป็นสิวยังเป็นรอยแดงอยู่เลยนะ ได้ทายาตามที่หมอบอกหรือเปล่า หรือยาที่หมอมันใช้ไม่ดีก็เปลี่ยนที่ก็ได้นะลูก สิวอย่างเงี้ยกล้าออกไปได้ยังไงอะเนาะ หลานป้าเนี่ยก็หัดดูแลตัวเองด้วยนะ มันเยอะไปมันก็อายคนเขาอะนะ มันไม่ได้อะไรหรอก ป้าก็ไม่ได้ว่าอะไร จะได้ไม่ต้องไปอายหน้าตัวเองเนี่ย สิวเนี่ยเห็นชัดเนี่ย โอ้ย นี่ที่ป้าบอกเนี่ย ป้าเป็นห่วงนะ โอ้ย หุบปาก เงียบ ทำไมต้องพูดเรื่องสิวไม่พูดเรื่องอื่นบ้างฮะ หัดพูดเรื่องอื่นบ้างไม่ได้หรอ อย่างเช่นเป็นห่วงเป็นไงบ้าง สบายดีไหมวันเนี้ย ทำไมไม่พูดอะ พูดแต่เรื่องสิวอยู่ได้ สิวเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนนะ ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปในวันเดียวเนี่ย ไปหาหมอปุ๊บหายเลย มันไม่ใช่โรค ไม่ได้ป่วย เป็นสิว ถามอยู่นั่นแหละ ถามอยู่นั่นแหละ ทั้งวันเนี่ย ถามไปนักหนาเรื่องนี้เรื่องเดียว มันไปหนักหัวใครเนี่ย พูดด้วยอายนู่นอายนี่ อายตรงไหน เครียดเว้ย จะเครียดกับคนแบบนี้แหละ ป้าแบบนี้แหละ เดี๋ยววันหลังจะไม่มาแล้ว พูดแต่เรื่องนี้เรื่องเดียว เฮ้ย มาทำไมวะเนี่ย